ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมบถ กรรมบทถุง ซึ่งมาจากคำบาลีว่า กมจุดใต้มปทถุง กัมมะปะทะ กัมมะปะทะ กรรมบถตามตัวพยัญชนะก็แปลว่าทางแห่งกรรม วิถีแห่งกรรม วิถีแห่งกรรมหรือทางแห่งกรรมแยกออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายกุศล และฝ่ายอกุศล แต่ละฝ่ายละฝ่ายเป็นไปในทวารทั้งสามคือกายทวารวจีทวารมโนทวาร ที่เป็นไปในทางกายทวารก็มีสี่ อย่าง วจีทวารมีสามอย่างมโนทวารมีสามอย่างจึงเป็นสิบอย่าง กรรมบถที่เป็นอกุศล ทางกายทวารคือทำปาณาติบาต อทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร ที่เป็นไปในทางวจีทวารมีสี่คือ มุสาวาท พูดเท็จผรุสวาทพูดคำหยาบเปสุญญวาทพูดยุให้แตกกัน สัมภปลาปวาท พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ ที่เป็นไปทางมโนทวารมีสามคือโลภ พยาบาท แล้วก็มิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดรวมกันเป็นสิบนี้เรียกว่าอกุศลกรรมบถ ฝ่ายที่เป็นกุศลก็เรียกว่ากุศลกรรมบถ มีอยู่โดยปฏิปักขนัยคือตรงกันข้าม กุศลกรรมบถที่เป็นไปทางกายทวารก็มีสามคือตรงกันข้าม กับฝ่ายทุจริต จึงได้แก่การเว้นเสียซึ่งปาณาติบาตเว้นเสียซึ่งอทินนาทานเว้นเสียซึ่งกาเมสุมิจฉาจาร ที่เป็นวจีทวารก็มีสี่ คือเว้นเสียจากมุสาวาท เว้นจากผรุสวาทเว้นจากเปสุญญวาทเว้นจากสัมผัปปลาปวาท ที่เป็นมโนทวารก็มีสามคือไม่โลภไม่พยาบาทแล้วก็มีสัมมาทิฏฐิ ก็ได้เป็นสิบอย่างด้วยกัน ฝ่ายอกุศลมีสิบฝ่ายกุศลมีสิบ เหล่านี้เรียกว่ากรรมบถคือทางแห่งกรรมซึ่งมีได้ทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับกรรมบถ ในลักษณะอย่างนี้ เมื่อได้อ่านดูตรวจดู ที่มาต่างๆ ทำให้เข้าใจว่า เป็นของมีมาแต่บรมโบราณ อย่างที่เรียกว่าสนันตนะคือมีมาแต่ครั้งไหนก็ไม่รู้หรือก่อนพุทธกาล แต่ในครั้งพุทธกาลก็มี การย้ำ อย่างแน่นแฟ้น ปรากฏอยู่ในพระสูตรทั้งหลายในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าได้ทรงนำมาแสดงโดยชื่อ อย่างอื่นนอกจากชื่อว่ากรรมบถนี่อีกเป็นอันมาก ขอให้ดูเอาเองในสูตรนั้นๆ ข้อนี้ทำให้นึกถึงหลักเรื่องศีลห้าประการ ซึ่งมีมาแต่ดึกดำบรรพ์ ก่อนพุทธกาลอย่างไร สิ่งที่เรียกว่ากรรมบถนี้ก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าโดยที่แท้แล้วมันก็ เป็นหลัก ซึ่งคล้ายกันกับศีลห้าประการ แต่หากว่าเติม เรื่องทางมโนทวารเข้าไปด้วย เพื่อให้สูงขึ้นไปและให้ครบถ้วนบริบูรณ์ รายละเอียดต่างๆเป็นที่เข้าใจกันได้ คำอธิบายของคำว่ากรรมบถก็มีอย่างนี้